สวัสดีครับผมนะครับวันนี้เราจะมีโอกาสได้พูดถึงหัวข้อว่าพระเยซูคริสต์ทรงพูดถึงอิสราเอลอย่างไรในยุคสุดท้าย นะครับพระเยซูหรือเยชูวาทรงกล่าวถึงอิสราเอล ในยุคสุดท้ายหลายครั้งมาก โดยเฉพาะในบริบทนะครับของคำพยากรณ์เกี่ยวกับการเสด็จกลับมาและบทบาทนะครับของอิสราเอล นะครับในแผนงานแห่งการไถ่ ของพระเจ้า ในพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่ เราจะเห็นคำพูดของพระองค์ที่กล่าวถึงอิสราเอลทั้งในเชิงเตือนสติ การพิพากษา และความหวังในอนาคตดังนี้ครับ ประการที่ 1 คำพยากรณ์เกี่ยวกับการล่มสลายของอิสราเอลหรือกรุงเยรูซาเล็มในยุคต้น ในมัทธิวบทที่ 23 ข้อที่ 37 ถึง 38 บอกว่าโอ้เยรูซาเล็มเยรูซาเล็มเอ๋ยเราปรารถนารวบรวมเจ้าเหมือนแม่ไก่ที่กกลูกแต่เจ้าไม่ยอมเรนอ นะครับตั้งแต่นี้ต่อไปนิเวศของเจ้าจะถูกทิ้งให้เริดล้าง นั่นหมายถึงอะไรครับพระเยซู ตรัสคำเตือนแก่อิสราเอลเกี่ยวกับการปฏิเสธพระผู้ช่วยรอดและทำนายถึงการล่มสลายของวิหารในกรุงเยรูซาเล็มในปีค.ศ. 70 แต่ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าทอดทิ้งอิสราเอลตลอดไปนะครับ 2 ครับคำพยากรณ์นะครับเกี่ยวกับการกลับมาของพระองค์และบทบาทของอิสราเอล นะครับในมัทธิวบทที่ 23 ข้อที่ 39 ครับ เจ้าจะไม่เห็นเราอีกจนกว่าเจ้าจะพูดว่าขอเชิญผู้เสด็จมาในพระนามของพระเจ้าทรงพระเจริญ นะครับนี่คืออะไรครับนี่คือสิ่งที่แสดงออกให้เห็นว่าการเสด็จกลับมาของพระเยซูมีเงื่อนไขที่เกี่ยวข้องกับอิสราเอลโดยเฉพาะการที่ประชากรของพระองค์จะยอมรับพระองค์ในฐานะ พงเป็นพระเมสสิยา เยชูวาฮามาชียา นะครับประการที่3นะครับคำอุปมาเรื่องต้นมะเดื่อ นะฮะ ในมัทธิวบทที่ 24 ข้อที่ 32 นะครับ จงเรียนรู้คำอุปมาเรื่องต้นมะเดื่อ เมื่อกิ่งของมันแตกใบอ่อนแล้วพวกเจ้าก็รู้ว่าฤดูร้อนใกล้เข้ามาแล้ว ในมัทธิวบทที่ 24 ข้อที่ 32 ต้นมะเดื่อในพระคัมภีร์นะครับมักเป็นสัญลักษณ์ของประเทศอิสราเอล คำอุปมานี้หมายถึงการที่อิสราเอลจะแตกใบ คือฟื้นฟูอีกครั้ง บางคนเชื่อว่าหมายถึงการตั้งรัฐอิสราเอล นะในปี 1948 เป็นสัญญาณหนึ่งที่ นะครับชี้ว่าฤดูร้อนหรือยุคสุดท้าย ใกล้เข้ามาแล้ว นะครับ ในประการที่ 4 ครับพันธกิจต่ออิสราเอลในยุคสุดท้าย เมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมานะครับด้วยในความศักดิ์สิทธิ์พร้อมด้วยทูตสวรรค์ของพระองค์ ในมัทธิวบทที่ 25 ครับวิวรณ์บทที่ 19 นะครับและคำพยากรณ์ในเศคาริยาบทที่ 12 จนถึงบทที่ 14 พระเยซูจะเสด็จกลับมาที่ภูเขามะกอกเทศ นะครับในเศคาริยาบทที่ 14 ข้อ 4 และจะทรงช่วยเหลือยูดาห์เยรูซาเล็มและจะครอบครองในพันปีแห่งสันติภาพพระองค์จะทรงเป็นกษัตริย์ของอิสราเอลและทั้งโลก นะครับและประการที่ 5 ครับอิสราเอลและการฟื้นฟูด้านจิตวิญญาณ จะมีฝูงแกะอื่นซึ่งไม่ใช่ของคอกนี้หมายถึงคนต่างชาติ พวกเขาจะฟังเสียงของเราและจะมีฝูงแกะเดียวกับผู้เลี้ยงคนเดียวนั่นคือ ทั้งแกะของอิสราเอลและแกะของคนต่างชาติที่จะมีผู้เลี้ยงคนเดียวคือ พระเยซูบุตรดาวิดซึ่งเป็นบุตรของพระเจ้า นั่นเป็นหมายถึงกระบวนการแผนการไถ่ที่มีต่อ อิสราเอล นะครับนั่นคือนะครับพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งชนชาติอิสราเอลและยังคงมีบทบาทพิเศษต่อชาวยิวในกระบวนการแผนของการไถ่ของพระองค์ นะครับสรุปคือ ในยุคสุดท้าย พระเยซูทรงกล่าวถึงอิสราเอลว่า 1. อิสราเอลมีบทบาทสำคัญในการเสด็จกลับมาของพระองค์ ถ้าไม่มีอิสราเอล ในฐานะที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นกษัตริย์ของพวกยิวที่ไม้กางเขนนั้น พระองค์ต้องกลับมาแก้ข้อกล่าวหาทุกอย่างเพื่อทุกคนจะยอมจำนน รวมถึงชนชาติอิสราเอลที่ได้ตรึงพระองค์นั้น จะยอมจำนนและยอมรับว่าพระองค์เป็นกษัตริย์ของพวกเขาครับ ต่อไปครับการฟื้นฟูของชาติอิสราเอลเป็นสัญญาณของยุคสุดท้าย ในปี 1948 อิสราเอลได้กลับมาเป็นชาตินะครับและจะมีกระบวนการสร้างวิหารหลังที่ 3 ในกรุงเยรูซาเล็มเป็นเหมือนสิ่งที่ยืนยันและเป็นสัญลักษณ์อิสราเอลกลับมานะครับจากบรรดาทั่วทุกมุมโลกกลับมายังอิสราเอลและแน่นอนครับนี่เป็นสิ่งที่ยืนยัน ของพระเยซูคริสต์ที่พูดถึงชนชาติอิสราเอลในการที่พวกเขานะครับ จะกลับมานะครับและเป็นชาติที่จะเตรียมการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์ จะมีการกลับใจของอิสราเอลและยอมรับพระเยซูเป็นพระเมสสิยา ในพระธรรมพีวิวรณ์พูดถึงนะครับการสร้างวิหารหลังที่3พูดถึงนะครับ พยานสองคนที่เล็งถึงภาพของโมเสสและเอลียาที่จะนำคนยิวนั้นให้หันกลับมาและได้ เห็นองค์พระเมสสิยาคือองค์เยชูวาหรือพระเยซูคริสต์ของเรานั่นเองและแน่นอนครับพระองค์จะเสด็จกลับมาและครอบครองในกรุงเยรูซาเล็ม พระบาทของพระองค์จะเหยียบบนภูเขามะกอกเทศและเข้าไปยังพระที่นั่งแห่งราชวงศ์ดาวิดพิพากษาบรรดาประชาชาติด้วยเรื่องประชากรของพระองค์ นะครับเยรูซาเล็มนะครับ ดังนั้นพี่น้องครับ นี่คือเรื่องราวถึงสิ่งที่พระเยซูคริสต์เป็นผู้พูดเอง ในวันนี้พี่น้องสามารถติดตามในช่องนี้ได้นะครับ The Present Shop นะครับผมนะครับชยพัฒน์อิจเจริญนะครับหรือนะครับเด่นนะครับที่จะแบ่งปันให้กับท่านในทุกหัวข้อติดตามในตอนต่อไปนะครับในช่องนี้ได้นะครับฝากกดแชร์กดไลค์นะครับกระทืบไลค์เยอะๆนะครับแล้วก็ฝากแชร์ต่อด้วยขอบคุณมากที่ติดตามชมขอพระเจ้าอวยพร สวัสดีครับ